อ๋อ สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้ จะมา ชิม two in one รสกลิ่นหมูย่าง กับซอสอะไร กลิ่นซอสบาร์บีคิว มันเป็นกลิ่นนะ แต่ว่ารสก่อนหน้านี้ พี่ชิมไปเอา อร่อยมาก กุ้งเผากับซีฟู้ด แซ่บมากค่ะ อร่อย เรามาลองลองมาลองลองอันนี้นะ อันนี้ก็มันมีแค่สองเวอร์ชันอะมีแค่สองแบบ ก็มาลองดู อันนี้เขาบอกว่ามาจับคู่กลิ่นซอสเข้มข้นกลมกล่อมถูกใจหมูย่าง เครื่องเทศหอมลงตัว พอดีลงตัว เราจะกินแบบอย่างละอัน แล้วก็ คู่กัน อืม มันมาสองอันเราก็ต้องกินแบบคู่กันสิใช่ปะล่ะ เออ เขาไม่จ่ายให้เรานะ แต่เราอยากมาลอง ใครอยากกินไปซื้อเซเว่นอะมีทุกสาขาแหละเซเว่นอะกำลังมากำลังมากำลังแรง กำลังมาแรง อ่า ทำให้มันแกะง่ายได้ไหมคะเลค่ะ มันแกะไม่ออกอ่ะเพราะอะไรคะ ใช้ ใช้พลาสติกแบบบางมากอ่ะ มันก็เลยไม่สามารถแกะได้อ่ะ ดูดิ ไม่เป็นไร เขาไม่ให้แกะหรอกเขาให้ดึงเลย ถูกป่ะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะคะ ทำไมสีมันเหมือนกันจังเลยอ่ะ เลือกถูกไหมเนี่ย อืม มาแผ่นหนึ่งก่อน มันหมูย่าง หรือว่าซอสบาร์บีคิว ลองกันนะ อืม หมูย่าง ดูไม่ค่อยออกเลยเพราะว่า ดูจากสี เดี๋ยว อันนี้เปรี้ยวๆไปลองก่อน อืม อันนี้ซอสบาร์บีคิวฮะ ดูจากสีนะ ลองเทียบจากสีนะ เนี่ย น่าจะอันนึงเป็นพริกๆหน่อย เป็นคล้ายๆ คล้ายอะไรล่ะ คล้ายๆพริกไทยเออ คือการย่างหมู แต่อันนี้กลิ่นออกเปรี้ยวๆหน่อย อืม แต่เป็นซอส บาร์บีคิว นี่จ๊ะ กินยังไงล่ะเนี่ย อืม อร่อยนะ แต่ถ้าบอกความชอบ ชอบกุ้งเผามากกว่า เพราะตัวเองชอบกินกุ้งเผาไง อืม อร่อย ลงตัวดี จะกินหมูย่างมากอ่ะ กลิ่นเลยอ่ะ กลิ่นมันกลิ่นไหม้อ่ะ เออ อย่างนั้นเลย กินหมูย่างอ่ะ อืม อร่อย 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 อร่อยมาก ซอสบาร์บีคิวออกเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยแยกออกเท่าไหร่ เพราะสีมันก็เกือบคล้ายกันมาก เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน แต่ว่ารู้แต่ว่าจากกินไปแล้วซอสอ่ะมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ถ้ากินรสหมูอ่ะ ที่มันกลิ่นมากอ่ะ มันกินการย่างหมูอ่ะ อืม กินอย่างนั้นเลย อืม เปรี้ยว เนี่ยเปรี้ยว ก็ซอสบาร์บีคิว เปรี้ยวเผ็ดๆนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม ทาไม่โตอ่ะ ตาตี เกี่ยวอะไรกัน อืม ถ้าใครชอบบาร์บีคิวน่าจะชอบนะ แต่ว่าความส่วนตัวเลยชอบซีฟู้ดอะ กุ้งเผา อื้อหือ นี่กินกุ้งเผาแบบตัวใหญ่มาก แต่เนี้ย ก็อร่อยอีกแบบนะ แต่คนไทยอ่ะ จะชอบรสแบบ จัดจ้าน กินซีฟู้ดอะไรเงี้ย น่าจะโอเค เลรสส้มตำอะไรเงี้ย <laughs> ตลก เลรสยำอย่างเงี้ย เออ แล้วถ้าถูกปากคนไทยนะ หมูย่างมันจะเป็นเหมือนพริกไทยเกาะอยู่ตรง แผ่นเล อ้าว หมดแล้ว เปรี้ยว เปรี้ยวแบบ ยังแพ้เมี่ยงคำอยู่ ยังยังแพ้เมี่ยงแบบทรงเครื่องของเลอยู่ รสเมี่ยงเนี่ยจะแบบ เปรี้ยวจี๊ดเลย เปรี้ยวเหมือนมะนาวสดเนาะ อย่างนี้เปรี้ยวแบบ เครื่องเทศอ่ะอืม หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว รู้สึก <laughs> เมื่อยปากจังเลย วันนี้ถ้าใครชอบชอบก็ลองหาซื้อมากินดู ส่วนตัวชอบซีฟู้ด <laughs> แต่ก็อร่อยไม่แพ้กัน แต่อาจจะน้อยกว่าซีฟู้ดนิดนึง ก็ฝากติดตามด้วยนะ เลย์ two in one กลิ่น หมูย่าง กลิ่นซอสบาร์บีคิวโอเค บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ